同学们，你好，欢迎你们来到中文课。สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเหล่าซือจินกันนะคะ หรือ金老师เนาะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาจีนหรือจงเหวินเคอกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดของเราในบทที่ ห้า กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์ในบทที่ ห้า กันก่อนนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ
第五课บทที่ห้า 识字五รู้จักคำศัพท์ห้า 风ลม 风ลม 雨ฝน 雨ฝน 雪หิมะ 雪หิมะ 云ก้อนเมฆ 云ก้อนเมฆ 电ไฟฟ้า 电ไฟฟ้า 天ท้องฟ้า 天ท้องฟ้า 春ฤดูใบไม้ผลิ 春ฤดูใบไม้ผลิ 夏ฤดูร้อน 夏ฤดูร้อน 地พื้นดิน 地พื้นดิน 秋ฤดูใบไม้ร่วง 秋ฤดูใบไม้ร่วง 冬ฤดูหนาว 冬ฤดูหนาว
ต่อมาให้เด็กๆหยิบหนังสือเลี่ยนสี A เลี่ยนสี A แบบฝึกหัดเล่ม A เล่มสีเหลืองแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดแบบฝึกหัดของเราไปในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ตาเลี่ยนสีชูเออสือจิ๋วเย่ เปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบเก้า เลยนะคะอ่ะในหน้าที่ ยี่สิบเก้า เนาะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเหล่าซือเค้กก็ให้พวกเราทำในข้อที่ ห้า ไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันตอนในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง ข้อข้างล่างตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันต่อเนาะ อ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่า อ่ะเราซื้อขอขยายนิดนึงเนาะ อ่ะในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง เสียอีเสียก็คือให้เด็กๆคัดลายมือเหมือนเดิมเลย อ่ะเราซื้อเขียนภาษาไทยโจทย์ภาษาไทยให้ ให้เด็กๆคัดลายมือ อ่ะเด็กๆก็คัดให้สวยงามเลยนะคะ ตามลำดับขีดของภาษาจีน อ่ะเรามาดูคำศัพท์พร้อมกันก่อนตัวแรกคำว่าหยี่หยี่แปลว่าฝน อ่ะเด็กๆก็คัดเลยคำว่าฝน คือเหิงชู่เหิงเจ๋อโก ชู่ เตียน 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 แบบนี้ให้ครบทุกช่องนะคะ อ่ะ ตัวนี้คือคำว่าเฉที่แปลว่าหิมะ เด็กๆก็คัดเลย เดี๋ยวซื้อขอเปลี่ยนหัวปากกานิดนึง อ่ะ เด็กๆก็คัดเลย เหิง เตียน เหิง โก ชู่ เตียน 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 เหิง เจ๋อ เหิง และ เหิง เด็กๆก็คัดแบบนี้เลยนะคะ คำต่อมาคือคำว่า เตี้ยน ที่แปลว่า ไฟฟ้า เด็กก็คัดเลยอันนี้ง่าย คือ ชู่ เหิง เจ๋อ เหิง เหิง และ ชู่ วานโก โอเคนะ คำต่อมา เทียน แปลว่า ฟ้า หรือ ท้องฟ้าใช่ไหม เด็กๆก็คัดเลย เหิง เหิง เพีย หน้า อ่า นี่คือคำว่า เทียน คำสุดท้ายคำว่า ตี้ ตี้ตัวนี้แปลว่า พื้น หรือ ดิน อ่า เด็กๆก็คัดเลย เหิง ชู่ ถี เหิง เจ๋อ โก ชู่ ชู่ วานโก อ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างการเขียนนะคะ เด็กๆก็เขียนให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ต่อมาในหน้าที่ สามสิบ หน้าที่ สามสิบ ข้อที่สอง เขาบอกว่าให้ฉูปี่หัวเขียนโค้ง ให้เด็กๆนับลำดับขีด ตัวอักษรจีน แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่าง อ่า แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่าง อ่ะ เรามาทำข้อที่ หนึ่ง และข้อที่สาม เดี๋ยวข้อที่สองและข้อที่สี่เราจะให้เด็กๆทำเองเนาะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ดูข้อที่หนึ่งข้อนี้นะ ตัวนี้คือคำว่า หยี่ เขาถามว่า หยี่ อีก้งโยว จุดจุดจุด หัว อีก้งโยว เราซื้อเค้กเคยสอนหลายรอบแล้วแปลว่าอะไรเอ่ย มี ทั้งหมด หัวแปลว่า ขีด อ่ะ เขาถามว่าไอ้ตัวหยี่ตัวเนี้ยมีลำดับขีดทั้งหมดกี่ขีด และอีกอันนึงข้างหลังเขาถามว่า ตี้ซานหัวชื่อ จุดจุดจุด ตี้ซาน ซานคือเลขอะไรเอ่ยเด็กๆ ซานตัวนี้คือเลข สาม แล้วเขาก็ถามอีกว่าลำดับขีดที่สาม ของตัวหยู่ตัวนี้คือขีดไหน อ่ะ เรามานับพร้อมกัน อี เออ ซาน 四 五 六 七 八 สรุปแล้วตัวหยู่ตัวนี้มีทั้งหมดกี่ขีด ปาใช่ไหม ก็คือแปดใช่ไหม เด็กๆก็ใส่ลงไปเลย ปาขีด โอเคนะ และเขาถามอีกว่าแล้วลำดับขีดที่สามของตัวหยู่ตัวนี้คือเส้นไหน อ่ะ แล้วเรามานับพร้อมกันอีกรอบนึง เราซื้อเขียนใหม่ดีกว่า มันทับกันเนาะ อี เออ ซาน นั่นก็คือเส้นที่เป็นเส้น เหิง เจ๋อ โก อ่า คือเส้น เหิง เจ๋อ โก เส้นนี้ใช่ไหม เด็กๆก็เอามาใส่เลย เส้น เหิง เจ๋อ โก แบบนี้ โอเคนะ ต่อมา ข้อต่อมา ข้อที่สอง ตัวนี้คือคำว่าเฉวยที่แปลว่าหิมะ เรามานับพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเด็กๆใส่ตัวเลขเองนะคะ อ่ะ นับพร้อมกัน อี เออ ซาน 四 五 六 七 八 九 十 十一 คำว่าเฉวยมีทั้งหมดกี่ขีดคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ขีด อ่ะ ฉืออี คือ สิบเอ็ด เด็กๆก็เติมลงไปในช่องว่างตรงนี้เลย และเขาถามอีกว่าแล้วตี้จิ๋วหัวชื่อจุดๆๆแล้วลำดับขีดที่เก้าของตัวเฉวยคือเส้นไหน อ่ะ มาดูพร้อมกัน อี เออ ซาน 四 五 六 七 八 九 คือเส้นไหนเอ่ย คือเส้นที่เป็นเส้นเหิงเจ๋อ นะ คือเส้นเหิงเจ๋อ เด็กๆก็เอาเส้นเหิงเจ๋อเส้นตรงนี้มาใส่เลย เส้นนี้นะ เส้นเหิงเส้นเจ๋อ เส้นเหิงเจ๋อตรงนี้มาเติม แบบนี้ เด็กๆอย่าลืมเติมชืออีตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ข้อที่สามเขาถามว่าไอ้ตัวตี้เนี่ย เตอะโย่เมี่ยนชื่อจุดๆๆเขาถามว่าลำดับขีดคำว่าตี้ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือคือเส้นไหน เด็กๆลองแบ่งซิ อันนี้มันจะแบ่งทั้งสองแบบนี้ เส้นไหนคือเส้นซ้าย ฝั่งไหน ฝั่งนี้ใช่ไหม อ่ะ เราก็เอาเส้นนี้มาเขียนเลย คือตัวถูนั่นเองที่แปลว่าพื้นดิน แล้วเขาก็ถามอีกว่าแล้วจั่วเมี่ยนล่ะ คือด้านไหน จั่วคือด้านขวา อ่า ด้านขวาคือตัวไหน คือตัวนี้ใช่ไหม คือตัวเหย่ เด็กๆก็เอาตัวเหย่มาเติม แล้วเขาก็ถามอีกว่าอีก้งโหยวจุดจุดจุดหัวอีก้งแปลว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่ ตัวตี้เนี่ยมานับพร้อมกัน อีเออซาน四五六มีทั้งหมดกี่ขีดคะหกขีดเด็กๆก็ใส่ไปเลย六โอเคนะ ข้อที่สี่ข้อนี้ทำเอง ข้อนี้คือคำว่าเตี้ยนที่แปลว่าไฟฟ้า เด็กๆก็ลองเปิดในหนังสือดูได้เลยว่าไอ้คำว่าเตี้ยนเนี่ยมีทั้งหมดกี่ขีด เด็กๆก็เอาตัวเลขมาเติมใส่ตรงนี้ แล้วเขาก็ถามอีกว่าตี้อู่หัวชื่อจุดๆๆแล้วลำดับขีดที่ห้าของตัวเตี้ยนตัวเนี้ยคือเส้นไหนเด็กๆก็มาเติมลงในช่องว่างตรงนี้นะคะอ่ะต่อมาข้อที่สามเขาบอกว่าตูอีตูตูอีตูคือให้เราอ่านออกเสียงอ่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามเราซื้อเลยคำแรก风雨风水雨水大雨小雨大风大水小水下雨下雪下雨天下雪天โอเคนะ ต่อมา เรามาดูกันในข้อที่สี่ ข้อที่สี่ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราเจ้าลี่จือเสียฮั่นจื้อเจ้าลี่จือเสียฮั่นจื้อคือให้เราเขียนตัวอักษรจีนเติมลงในช่องว่างที่เขาให้มาให้ถูกต้อง อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างตัวนี้ อ่ะ เรามาดูตัวข้างหลังตัวนี้คือคำว่าตัวที่แปลว่ามาก เขาก็แยกมาให้แล้วว่าคำว่าตัวที่แปลว่ามากมันคือตัวไหนกับตัวไหนประกอบกัน แล้วกลายเป็นคำว่าตัว โอเคนะ อ่ะ เรามาดูของเราเดี๋ยวอันนี้เราจะทำไปด้วยกันสักสองข้อดีกว่าเนาะ อ่ะสามข้อก็ได้เราซื้อให้ทำด้วยกันสามข้อแล้วอีกสองข้อเราซื้อให้ทำเองเนาะ อ่ะ ตัวนี้คือตัว水ตัว水มีสองตัวประกอบกัน ตัวแรกพื้นฐานก็คือตัวหยู่ที่แปลว่าฝน อ่า คือตัวหยู่ที่แปลว่าฝน เด็กๆก็เอาตัวหยู่มาเขียนเลยคือเหิงชู่เหิงเจ๋อโก ชู่เตียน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  อันนี้คือตัวหยู่ และอีกตัวหนึ่งคือตัวที่อยู่ด้านล่าง อ่า คือตัวนี้ คือตัวตรงนี้ โอเคนะ เราจะตัวนี้มาเขียนในช่องที่สอง นั่นก็คือเส้น เหิง เจ๋อ เหิง และเหิง อ่า อันนี้คือตัวเฉคือตัวหยู่และตัวประกอบตัวนี้มาประกอบกันก็เลยกลายเป็นคำว่าเฉที่แปลว่าหิมะ ถัดมาอันนี้ง่ายเราซื้อให้เด็กๆทำเอง อันนี้นะ คือเส้นเหิงกับเพีย อ่า เส้นเหิงกับเส้นเพียมาบวกกับคำว่ากง อ่า เส้นเหิงกับเส้นเพียมาบวกกับกับคำว่ากง มันจะได้เป็นคำว่าอะไรเอ่ย มันจะได้คำว่าจั่ว อ่า จะได้คำว่าจั่วที่แปลว่าซ้าย เด็กๆก็เอาสองตัวนี้มาเขียนเลย คำว่าจั่วที่แปลว่าซ้ายเนี่ย เขียนยังไง ถ้าใครไม่รู้เด็กๆลองเปิดหนังสือในบทที่สี่ดู โอเคนะ ถัดมา ข้อถัดมา ข้อนี้คือคำว่าเหรินกับคำว่าเหรินเหรินบวกเหรินและตัวสุดท้ายคือคำว่าถูที่แปลว่าดินเหรินแปลว่าคน มีเหรินอยู่สองคน และบวกถูอีกหนึ่งอัน เด็กๆเดาซิมันจะคือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่าจั่ว อ่า เมื่อกี้คือจั่วนะ อันนี้คือคำว่าจั่วที่แปลว่านั่ง อ่า จั่วตัวนี้แปลว่านั่ง เด็กๆก็ลองเปิดหนังสือในบทที่สี่เหมือนกันว่าคำว่าจั่วที่แปลว่านั่งเนี่ย ตัวอักษรจีนเขียนยังไง ข้อถัดมา ข้อนี้ ก็คือเส้นเหิงเพียบวกกับคำว่าโคเหิงเพียบวกกับคำว่าโคจะกลายเป็นคำว่าโยที่แปลว่าขวา เด็กๆก็เอามาเขียนเลย เหิงเพียชู่เหิงเจอเหิง แบบนี้ อันนี้คือคำว่าโยที่แปลว่าขวา ถัดมา ข้อถัดมา ข้อสุดท้าย อันนี้คือคำว่า ตี้ที่แปลว่าพื้นดิน อ่ะ คำว่าตี้ที่แปลว่าพื้นดินจะมีอยู่สองส่วนประกอบ ส่วนประกอบแรกคือคำว่าถูที่แปลว่าดิน เหิง ชู่ เหิง อ่า นี่คือคำว่าถูที่แปลว่าดิน คือส่วนประกอบตรงนี้ โอเคนะ และส่วนประกอบเส้นที่สองคือคำว่าเย คือคำว่าเย คือตัวนี้ อ่ะ อันเนี้ยคือคำว่าเหย่ เมื่อถูมาบวกกับเหย่จะกลายเป็นคำว่าติที่แปลว่าพื้นดิน โอเคนะ ต่อมาในข้อที่ห้า ข้อนี้เราจะไม่ทำ ข้อที่ห้านะคะ เราจะไม่ทำนะคะเด็กๆ สรุปว่าวันนี้การบ้านมีทั้งหมดสองหน้า หน้าแรกก็คือหน้าที่ ยี่สิบเก้า ให้เด็กๆคัดลายมือ และหน้าที่ สามสิบ ในข้อที่ สอง สาม และ สี่ ข้อสาม ให้เด็กๆอ่านตามเหล่าซือเท่านั้นเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้าน ใส่ชื่อ ชั้น และเลขที่ ส่งลงในอัลบั้มวิชาภาษาจีนนะคะ และสำหรับวันนี้เหล่าซือก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ใจเจียน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ